ทอดเครื่องในไก่จ้า วันนี้ จะกินเครื่องในไก่ กำลังเดือดเลย มิสนี แซ่บเว่อร์อ่าวันนี้มาทานกับข้าววันนี้คล้ายวันเกิดอันนี้คือปลาแซลมอนค่ะนี่คือปูอัด นี่คือส้มตำมาม่านี่แม่ครัวใหญ่เข้ามาเองเลยนะคะ อันนี้คือส้มตำมะละกอนี่ขนมจีนค่ะ นี่แหนมไก่ อันนี้ ทอดตับไก่ตับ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  ค่ะ นี่กับข้าวหลายอย่างเลยอันนี้ปูอัดค่ะ ปูอัด อันนี้หน่อไม้ต้ม เดี๋ยวยายจะมาสโลสักคำสองคำนะ นี่ ค่ะ อืม อร่อยจริงๆเลย ตำมาม่าก็อร่อยจ้า อืม ตำมาม่าหมูยออุบล สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแล้ว ไม่สวัสดีครับไม่ให้กินนะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ท้องปลาแซลมอนนี่ตับไก่ค่ะ ทอดเมื่อเช้า นี่ท้องปลาแซลมอน อันนี้ไก่ยอดอนเมือง อืม อร่อย เอาไข่ตุ๋นแล้วกินนะ อืม ให้ไข่ตุ๋นกินมั่งนะ อ่ะ ให้ไข่ตุ๋นหน่อย สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน อ่ะ เอาอีกหน่อย
พอแล้วกินเลย
อืม ใช่ไหม เดี๋ยวอีกอีกสักคำก่อน อืม ข้าวเหนียวร้อนๆก็มีนะคะ นี่โชว์ข้าวเหนียวหน่อย บึ้ม <laughs> เสียงกระติบข้าวเหนียวเป็นยังไง พี่น้อง นี่ตำบักหุ่งสามมือแล้วติดกันได้กินนะ อืม แหนมอร่อยเว้ย แหนมไก่ดอนเมือง
มีตราฮาลาล อิสลามทานได้
อืม หน่อไม้ไผ่หวานอร่อยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วยรวยๆเฮง